สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็พามา มาหาเห็ดนะครับ มาหาเห็ด พอดีเห็นเขาเจ้าได้เห็ด ได้เห็ดเผิ่งท่ามครับ ก็เลยมาลองเบิ่งเนาะ ถ้าเทียมันได้มันหมานนำเพิ่นเอ้า จั่งไปติดตามกันครับว่ามื้อนี้เราสิหมานเห็ดบ่เนาะครับ ดอกแรกเราครับ โอ้เฒ่าแล้วพี่น้องเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ คือสิเอาได้ อืม เอาบ่ได้ดอก แต่ว่าสิเก็บให้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวสิยัดไว้หม้องเก่าเนาะ ให้มันเป็นเชื้อซะครับ โอ้แต่เสียดายแท้ อืม โอ้ย เอาบี้ไว้หม้องเก่า บี้ไว้ให้เลา เป็นเชื้อ เชื้อต่อไปอีกครับ อืม อู้เนี่ย อันนี้ก็ อืมเนี่ยพี่น้อง อืม ปกไว้ให้เลาครับ นี่เนาะ ปกไว้ให้เลา เก็บไว้กินปีหน้าพี่น้อง ให้เลาเป็นเชื้อเนาะ พอแล้วครับ อืม ดอกกำลังเกิดใหม่เนี่ย มันก็กำลังเกิดใหม่แต่ว่าบ่เอาดอกครับมันน้อย เข้าหาต่อ อืม ห้องก็ห้องก็เกิดหนึ่งครับนี่ นี่น้อยหนึ่ง เอาโลดล่ะ ปกไว้ ครับ เอ้า อัน ลี่หม้องหนึ่งลี่ ลี่ ลี่ครับ อุ๊ย โอ้ยหักซ้ำ นี่ ก็ได้หน่อยๆนึงเนาะครับบ่ค่อยได้ถ่ายพี่น้อง คนนั่นหาเห็ดหลายหลายหลายคัก เข้าไปว่ามัน ว่าแม่นเอาบุญ ก็เลยแยกกันหาครับ ก็เลยแยกกันหาได้ผู้ละดอกสองดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เบิ่งเนาะครับ นี่ครับ ได้ ได้แกงหน่อยหนึ่งได้ดอกงามๆจัก จัก สองดอกเนี่ยแหละครับนี่
พ่อแกงบ่ล่ะ
อู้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  ได้ดอกงามๆ สองดอก
ดอกนี้ก็ได้อยู่หมองอันนั้นนี่ดอกนี่
ดอกเถา อืม นั่นก็เป็นดอกเถานี่ก็เป็นดอกเถาน้องนั่นก็เป็นน้อยๆแน่ๆ
เอาไปให้นางนี่
ของก็เกิดกำลังเกิดนี่แหละครับ แต่ว่าคนของเปนั่น พากันไปนั่นเคลียร์เอาเบิดพี่น้องป่านี่แปลนไปเบิด
เอาไปนะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมพามาหาเห็ดเผิ่งกันใหม่ดอกเนาะครับ ให้เขาเจ้า
ที่ได้บ่
ให้เจ้ากินจนเบื่อก่อนเนาะพี่น้อง <laughs> ให้เขาเจ้ากินจนเบื่อก่อนเฮาจังมาหาเนาะครับมื้อนี้ไปละครับสวัสดีครับ